สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาร์บี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำ Random Reading แต่ว่าอาจารย์มีข่าวดีเนาะเนื่องจากโปรวันเกิดเนี่ยอาจารย์จะทำ wallpaper นะคะ wallpaper เออทำ wallpaper นะคะ wallpaper ที่เป็น wallpaper ของจริงๆมันได้ทุกเรื่องเลยอะค่ะ เรื่องความรักการงานการเงิน เรื่องเสริมพื้นดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าอาจารย์จะเน้นในเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมา แล้วก็เอ่อเรื่องของปัญหาความรักต่างๆนะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะว่าช่องของเรามัน toxic อยู่แล้วเนาะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความรักสามเศร้ากับแฟนเก่าแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นอาจารย์มีโปรโมชั่นพิเศษ คือวันเกิดของอาจารย์เนี่ยเดือนหน้านะคะ มิถุนายนเนี่ย อาจารย์จะปรับโปรโมชั่นใหม่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ปรับราคาขึ้นทุกอย่าง เครื่องรางอะไรก็ตามแต่ ตอนนี้อาจารย์มีโปรโมชั่นซื้อแค่หนึ่งอย่าง ซื้อแค่หนึ่งอย่างนะคะ แถมไปเลย wallpaper นี้ wallpaper นี้เป็น wallpaper ส่วนตัวดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อาจารย์จะจัดเรียงดวงให้ใหม่ ไม่ใช่ wallpaper ที่สำเร็จรูปนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครซื้ออะไรนะคะ แถมไปเลย wallpaper นี้นะคะ โอเคนะ ใครซื้ออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง หนึ่งแถมหนึ่งไปเลยนะคะ อาจารย์จะจัดโปรถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่า เอ่อ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ถ้ามันไม่ได้แบบเยอะอะไรขนาดนั้นอะอาจารย์จะจัดไปถึงวันเกิดเลย แต่ดูก่อนละกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอาจารย์ไม่พร้อมเลยเดือนเดือนยังไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ขอดูก่อน ตอนนี้ขอจำกัดแค่สิ้นเดือนนี้ก่อนนะคะ ทักก่อนได้ก่อน ถ้า ถ้าชัวร์ๆเลยคือสิ้นเดือนนี้นะคะ แต่ลองทักมาถามดูก่อนก็ได้ว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยมันยังมีอยู่ไหม เพราะว่าหลังจากวันเกิดอาจารย์จะขายวอลเปเปอร์นี้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจอยากได้ฟรีก็มาซื้อของ หรือจะมาดูดวงก็ได้ หรือจะมาปรึกษาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกใจเลยนะ มันปังมากทุกคน อาจารย์ซุ่มทำมานานแล้ว แล้วก็ไพ่นะคะ เป็นไพ่ที่อาจารย์วาดกันเองนะคะ เป็นไพ่ที่อาจารย์วาดกันเองนะ ถ้าใครสนใจโปรนี้ แอดไลน์มาได้เลยด่วนๆนะคะ แล้วราคา ถ้าใครสนใจราคาเดิมอยู่นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะ โอเค ตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราจะปิด เราปิดรอบปลุกเสกกันแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ อาจารย์จัดโปรสามแถมหนึ่งนะคะ จะรวมกับวอลเปเปอร์ก็ได้นะ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาได้ เอาสามแถมสองสิ แถมสามแถมสองเออ เพราะว่าแถมวอลเปเปอร์หนึ่งแล้วก็แถมอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามแถมสองนะคะ ก็โปรสามแถมสองเนี่ยจะจัดถึงวันเกิดอาจารย์นะ โอเค แต่วอลเปเปอร์เนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ดูก่อนนะ ถ้าใครสนใจแป้งนะนะคะ ไอเทมใหม่ น้ำมันเสน่ห์แล้วก็สีผึ้ง แอดไลน์มานะคะ เพนดูลัมไม่รู้หายไปไหนแล้วอะ อืม นี่นะคะสามแถมสองมีวอลเปเปอร์อีกหนึ่งอันนะคะ น้ำมันเสน่ห์ช่วยในการ manifestation ดึงดูดแฟนเก่ากลับมานะคะ เดี๋ยวมีรีวิวเข้ามาปังๆเลยล่าสุดนะ เงินก็ได้ เออ คือบี้อะไม่ค่อยได้ดึงดูดในเรื่องของการขอเงินใคร เออ บางคนอยากได้สายเปย์อะไรแบบนี้นะคะ ดึงดูดได้หมดเลยนะคะ น้ำมันเสน่ห์ชอบใครดึงดูดมานะคะ ไม่นกทำให้เขารักเราหรือว่าแฟนเก่าก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ ลิปสีผึ้งค่ะ ลิปสีผึ้งช่วยในเรื่องของคำพูดวาจานะคะคำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครอยากชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะคำพูดวาจาศักดิ์สิทธิ์ใช้อันสีผึ้งเลยนะคะ ต่อไปแป้งนาหน้าทองค่ะ ช่วยในเรื่องของ เสน่ห์เมตตามหานิยม เหมือนลงหน้าหน้าทองทุกๆวันนะคะ ใครเห็นใครรักใครเอ็นดู อยากไม่อยากเป็นตัวเลือกอยากเป็น number one อยากเป็นที่หนึ่งนะคะ ใช้แป้งหน้าได้เลย มีเพนดูล่าอีกอันนึงเป็นหินมงคลนะคะ ช่วยดูดวงได้แล้วก็เอ่อพกพาเสริมสิริมงคล แล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ ตอนนี้เราเริ่มขยายนะคะ ขยายแล้วถ้าใครสนใจแอดไลน์มานะ มีโปรสามแถมหนึ่งเอ้ยสามแถมสองกับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แถมหนึ่งนี่คือเป็นแถมวอลเปเปอร์นะ เปิดตัวเลย โคตรปังบอกเลย แบบใครอยากได้แฟนเก่ากลับมาอะไรยังไงนะคะ แถมฟรีไปเลยนะหนึ่ง มาดู energy กันนะคะ energy คลิปนี้จะเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ห้าถ้วย ควีนถ้วย ไพ่ พระ ไพ่ Justice Queen of Swords สองดาบ แล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ บาร์บี้รู้สึกว่าคุณกับคนนี้ คือ คุณกับคนนี้อาจจะไม่ได้ เป็นอะไรกัน คุณกับคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็คือแบบ อาจจะไม่เคยมีสถานะการหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วก็อาจจะยังแบบ คอมมิตเมนต์ไม่ได้ คบกับใครไปเป็นจริงเป็นจังยังไม่ได้ตอนนี้อย่างเงี้ยก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาเสียดายคุณนะ เขายังมีความรักให้กับคุณเสมอ นะคะ แล้วก็บาร์บี้มีความรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของแบบพวกความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ที่ มันเป็นข้อจำกัด ที่ทำให้เขาอาจจะ ไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เขา ต้องทำได้อะค่ะ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะ อืม อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเจ้าของหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้ มันมันไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่บี้มองว่าเขาเสียดายคุณแล้วเขาก็ เขารักคุณนะ อืม ถ้าคุณมีคำถามในใจว่าเขารักคุณไหม คนคนนี้รักคุณนะ อืม เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยลังเลใจ ว่าเขารักคุณไหม แต่ตอนนี้เขารักคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาควรที่จะดึงคุณน่ะ กลับมาเป็นคู่ของเขาดีไหม เพราะว่าตอนนี้คือเขารักคุณไง เขาคิดว่า เขาจะเอายังไงต่อดี เขาควรที่จะดึงคุณมาเป็นคู่เขาเลยไหม หรือเขาควรที่จะยัง balance คุณอยู่ในชีวิตก่อน ยังไม่ได้ดึงคุณเป็นคู่ขนาดนั้นนะคะ อืม เขาเห็นภาพการแต่งงาน กับคุณนะ เขาอยากจะทำให้ความรักครั้งนี้มันประสบความสำเร็จ เพราะว่าก่อนหน้านี้อ่ะ เขาเสียคุณไป ในเหตุการณ์ความไม่ชัดเจนนะคะ ความเป็นตัวเลือก หรือเขายังไม่มั่นใจในตัวของเขาอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขารักคุณ ตอนนั้นเขายังไม่มั่นใจใน ในความรู้สึกของเขาอะ ว่าเขารักคุณ แต่ณวันนี้คือมันอาจจะมีอะไรไปกระตุ้นเขานะคะ บางอย่าง มันเลยทำให้ตัวเขาอะชัดเจนในหัวใจของเขา แล้วก็มั่นใจในตัวของเขาว่า เขารักเรา อืม เขา เขาเห็นภาพการแต่งงานของคุณนะอย่างที่บอกนะคะ อะไรหลายๆอย่างมันก็ชัดเจนมากขึ้นจากที่เคยลังเล แต่พี่มองว่าเหมือนเขารอจังหวะอยู่อะว่าว่าจะเข้าหาคุณตอนไหนดีนะคะ เขากำลังหาจังหวะอยู่นะ ช่องของเราเป็นอันดับหนึ่งเรื่องรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ถ้าใครมีปัญหานี้นะคะ แอดไลน์มาได้เลยบาร์บี้ไม่เลี้ยงไข้นะคะ บอกเลย ดูแล้วดูเลยนะคะ เราแก้ไขปัญหามาหมื่นกว่าเคสแล้วนะ หกปีแล้วนะ เห็นหน้าเด็กๆอย่างเงี้ย <laughs> เพราะบี้เป็นโค้ชความรักด้วยนะคะ บี้ไม่ได้ดูดวงเป็นอาชีพหลักนะ บี้ก็เป็นโค้ช จิตวิทยานี่แหละนะคะ อืม บาร์บี้ว่า ตอนนี้เขายังคิดไม่ออกนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงดี ให้ความรักครั้งนี้มันมัน success อะมันประสบความสำเร็จมันเป็นจริง ขึ้นมานะคะ แล้วก็ มันเป็นดั่งใจที่เขาต้องการนะคะ อืม เขากำลังคิดอยู่นะ ว่า กำเหมือนกำลังวางแผนนะคะ ว่าควรจะจะทำยังไงกับคุณดีนะ เพราะว่าเขาเองก็ หนักใจนะคะ เครียดคิดมาก อืม บางคนนอนไม่หลับช่วงกลางคืน คิดเยอะเลย ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณอะคือบี้รู้สึกว่าแต่เขาอาจจะน้อยใจอะไรหลายอย่าง แล้วก็เขาอาจจะมีความ รู้สึกว่า ยัง เหมือนเขาเพิ่งผ่านความสับสนน่ะ ในหัวใจของตัวเองอะเพิ่งเพิ่งเหมือนคนตกตะกอนได้ว่า เอ้ยเรารักคนนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะยัง ไม่ชัดเจนว่าอาการมันคืออะไรอะแบบ มีใครเคยเป็นบ้างแบบอารมณ์ประมาณว่า เรารักเขาปะวะ หรือเราแค่หลง หรือเราเป็นอะไรของเราวะ คือบี้เชื่อนะว่าหลายๆคนเป็น เพราะว่าคนที่มาปรึกษาหลังไมค์กับบี้อะหลายเคสมากที่แบบ อาจารย์เราเป็นอะไรอะกับคนนี้ทำไมเราถึงแบบ ไม่สามารถที่จะ move on ได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย เรารักเขาจริงๆหรือเปล่า หรือเพราะเราเหงาหรืออะไรอย่างเงี้ย มึงเขาก็มีความสับสนตรงนั้นนะคะ อืม เขาผ่านความตกตะกอนมาเยอะแล้วนะคะ แล้วเขาก็เคยเจ็บปวดในเรื่องของคุณด้วยนะคะ ดูเหมือนเขาอยากกลับมามอบความยุติธรรมนะ ความยุติธรรมหมายถึง ความชัดเจนหรือว่าอยากทำให้เรื่องของเราเป็นจริงอะค่ะ อืม ประมาณนี้ แต่มันยังติดอะไรบางอย่างที่เขายังเหมือน เขาเขาอาจจะรอดูอยู่ ถ้าถ้าในกรณีแฟนเก่าหรือคนรักเก่าอะนะคะ อาจจะรอดูอยู่ว่าจริงๆแล้วคุณโสดหรือเปล่า เขาอาจจะไม่แน่ใจไง หลังจากที่แบบไม่ได้คุยกันมันก็ มันก็ ผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วใช่ป่ะ เขาก็เหมือนแบบ อาจจะรอดูสถานการณ์ รอดูก่อนว่า คุณ โสดไหม ถ้าเข้าไปหาตอนนี้เนี่ยมันจะนกไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขายังเหมือนไม่ไว้ใจอะว่า ว่าคุณโสดหรือเปล่า คุณยังมีใครอยู่เปล่า ถ้าถ้ากลับมาง้อตอนนี้อ่ะ อืม เขาก็ขอดูดูไปก่อนนะคะ เขากลัวไม่ success เหมือนเขาจะค่อยๆเข้ามาค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ มาในสถานะอะไรอ่ะ อืม คืออาจจะเข้ามาคุยคุยเนียนๆ แอบแอบแกล้งแกล้งถาม ว่า เออโสดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้คุยกับใครไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเขาคิดจะลุยอ่ะ เขาคิดจะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดจะเข้ามาจีบคุณ อีกครั้งหรือว่า เขาคิดจะมอบในเรื่องของความมั่นคงให้กับความรักครั้งนี้นะ The Emperor The Lover ใช่ หลังจากที่เขา กลั่นกรองมาแล้วว่าเขารักเรา เขาคิดถึงเราเขาผูกพันเราแล้วเขาก็ มั่นใจด้วยว่า คุณคือ The Empress ของเขาอะคุณคือคนที่ ที่เป็นตัวจริงอ่ะ อืม เขามาชัดเจนในใจว่า ไปฟังเพลงผูกพันของบอยไตอ่ะ ผูกพันของบอยไต เนี่ย คุณคือคู่กันเนี่ย The Empress กับ The Emperor อะค่ะ คุณคือคนที่มี potential มีความเป็นไปได้ มีความเหมาะสม แล้วคือคนที่เขารัก คือคนที่เขามองเห็นภาพในอนาคตในเรื่องของการแต่งงานและการมีลูก แล้วคุณคือคนที่เขาผูกพัน อืม พอเขาชัดเจนในใจปุ๊บ ในหัวเขาปุ๊บ เขาก็จะวางแผนในการที่จะเข้าหาคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์ในเรื่องของการเฟดกัน การ separation การเดินแยกจากกัน การห่างไกลจากกันไปนะคะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาชัดเจนนะหลังจากที่เขาลังเลมาตลอด ว่าเขาไม่ได้รักคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันคืออะไรคะ The Fool อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกชัดเจนในใจ ความเจ็บปวดค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังมีคู่แข่ง หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขากำลังเสียคุณไป มันเลยทำให้เขารู้ The Tower ค่ะ มีเหตุการณ์ช็อกๆอะไรบางอย่าง ที่คุณทำให้เขารู้สึก มันเลยทำไปมันเลยไปกระตุ้นความรู้สึกเขาอะเหมือนแบบเขาจะได้เสียคุณไปจริงๆแล้ว แล้วก็เขาอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขารู้ เขาเจ็บปวดอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราเจ็บกับคนคนนี้ นั่นแปลว่าเรารักเขาแล้วดิ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเวลาที่เขาเจ็บอะค่ะ คือเขานึกถึงความดี ความน่ารัก ภาพความทรงจำต่อ ต่อเรากับเขาอะค่ะ ใน ในอดีตอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เขายิ่งแบบมีความรู้สึกว่า อืม ไม่ได้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อะไรเงี้ย ฉันจะปล่อยให้มันเป็นไปไม่ได้นะ อะไรเงี้ย อืม The Emperor ตอนนี้เขาค่อนข้างมีสตินะ พี่ว่าเขาค่อนข้างชัดเจนแบบไม่ไม่ได้ลุ่มหลงอารมณ์หมายอะคือเหมือนแบบ เคยเคยรู้สึกป่ะว่าแบบประมาณว่าเราคุยกับตัวเองว่าเราแบบแน่แท้แล้วอะเราชัดเจนแล้ว เราใช้เวลาตรึกตรองแล้วว่าเออ เรารักคนคนนี้ด้วยสติจริงๆ เรารักจริงๆ เราเสียดาย เราเสียใจจริงๆ เราอยากเริ่มต้นกับคนคนนี้จริงๆ คนคนนี้คือคู่ของเราจริงๆ คือ คือมันผ่านการกลั่นกรองมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเลิกกันนะ ชื่อเพลงว่าอยู่อย่างเหงาเหงาของ Boy Peacemaker เออ บาร์บี้เป็นไอ้นี่แล้วนะ บาร์บี้เป็นดีเจแล้วนะ เออ ขาดกันไปจะทนได้ไหม หากไม่มีกันอยู่เงี้ย ก็คือแบบ บี้ว่าเขาอะชัดเจนใจใจของเขาแล้วแหละ หลังจากที่เขาเจ็บเสียดายเสียใจ ที่ไม่มีเรา เขารู้เลยนะคะว่า คนนี้แหละคือคนที่เขาอยากจะจริงจังนะคะ อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ในอนาคตด้วยนะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ กุมค่ะ กรกฎ พิจิก แล้วก็มิถุนค่ะ กุมกรกฎ พิจิก มิถุน มาดูข้อความกันที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาค่ะ เราคงใกล้กันเกินไปจนลืมที่จะใส่ใจ สิ่งที่เธอพูดมันทำร้ายจิตใจ อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ ฉันไม่อยากให้เธอเสียใจ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ เธอสวยมาก เธอหล่อมากในสายตาฉัน จิตใจเธองดงามฉันสัมผัสได้ ใจฉันทำยังไงฉันสับสนเหลือเกิน อยากให้เธอยังบอกว่ายังรักกันเหมือนเคยนะคะ โอเคนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ